สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตอนที่สอง อี พี ที่สองนะครับ ของเกมผีผีน่ากลัวน่ากลัวชื่อ Visage บน PlayStation ครับ เรามาติดตามเรื่องราวกันต่อเลยครับ วันนี้เราน่าจะไปเยี่ยมบ้านหลังน้อยๆ หลังเล็กๆของลูซี่กันครับ มาติดตามกันเลยครับ ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วครับ เรา เอ่อ เจอลูซี่เป็นครั้งแรกแล้ว เราก็ได้รูปของลูซี่ไปแล้วครับ ตอนนี้ต้องหาทางออกจากบ้านหลังนี้ก่อนครับ ตอนนี้ลุงหนูงงครับ เพราะต่อจากตอนที่แล้วจำไม่ค่อยได้ โอ้ยเสียงลูซี่มาแล้ว โอ้ยลูซี่อย่าเพิ่งมานะ ออกไปข้างนอกก่อน โอ้ย อืม อืม โอเค อ่า หลุดจากนอกบ้านสักทีนะครับ อ่ะ เราออกมาเดินสำรวจข้างนอกกัน ฝนตกด้วยแทนที่จะกางร่มนะ ครับ แต่นี่ก็คืออาวุธเราในเกในเกมครับ กล้องถ่ายรูปกับไฟแช็ก ทางก็เฉอะแฉะเฉอะแฉะนะครับ ลุงหนูไม่กล้าหันไปดูข้างหลัง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าลูซี่เดินตามหลังเรามาหรือเปล่า เลยไม่กล้ากลับไปมองครับ ระหว่างทางก็มีตุ๊กตา แต่ลุงหนูไม่กล้าหยุดดูตุ๊กตานะครับ ไม่กล้าสำรวจตุ๊กตากลัว กลัวลูซี่ที่เดินตามมาหรือเปล่านะครับ เห็นตุ๊กตานี่แล้วก็นึกถึง Resident Evil Village นะครับ ตอนที่ เอ่อ บ้านของเบเนเวนโตนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าบ้านเบเนเวนโตได้แรงบันดาลใจจากเกมนี้ครับ เพราะว่าเกมนี้มาก่อน ตุ๊กตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บ้านเบเนเวนโตตุ๊กตาจะหลอนกว่านะครับ ส่วนอันนี้จะน่ารักนะ ตุ๊กตาของลูซี่นะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ตุ๊กตาเยอะแยะเลย ลุงหนูก็พยายามพูดปลอบใจนะครับ เอาละเรามาถึงบ้านน้อยๆแล้วนะครับ บ้านต้นไม้ของลูซี่หรือเปล่า ขึ้นไปดูกัน อ่ะ ยังมีตุ๊กตาอยู่ นี่รูปวาด อยากเป็นเพื่อนด้วย เจอกุญแจดอกเล็กๆ ครับ กล่องอะไร มีตุ๊กตาตัวน้อยๆอยู่ใต้โต๊ะ อ่ะ เราเก็บซะก่อน โอ้ย อ่ะ แปลกๆ คราวนี้เราต้องใช้กุญแจน้อยๆเมื่อสักครู่มั้งครับ เปิดกล่อง โอเค ไขได้แล้ว มีรูปอีกแล้ว รูปอะไรนะ รูปลูซี่อีกแล้วมั้ง ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ รูปปกติธรรมดา ฮะ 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 หนีสิครับ ไป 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 โอ้ เฮ้ย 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 เสียง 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 อะไร โอ้ โอ้ โอ้ย
I want to help you.
ฮะ
It's not what it seems, Lucy.
ฮะ ฮะ
Your parents wouldn't understand, Lucy.
ไปยังไงอะ
Only you can understand.
เข้าใจอะไร
Do it, Lucy.
ทิ้งให้ อะไร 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 ทำอะไร ฮะ ฮะ ฮะ
Do it, Lucy. Get rid of it, Lucy.
ฮะ ฮะ
Do it.
เสียงบอกให้ทิ้ง ให้ลูซี่ทิ้งอะไร
Lucy. Lucy. Lucy.
โอ้ย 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 โอ้ย
Do it, Lucy.
เฮ้ย
Get rid of it, Lucy.
คืออะไร ให้ทิ้งอะไร ไอ้ อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ย มืดด้วย โอ้ย โอ้ ฮะ โอ้ย ไปไหนไม่ได้ครับ จะสีม่องเท่งไหมเนี่ย ฮะ ทำอะไรได้ไหม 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 เกมอะไรเนี่ย โอ้ย อ้าว อย่าบอกว่าเรากลับมาที่บ้านนะครับ เราน่าจะกลับมาที่บ้าน แล้วก็สวิตช์แผงปลั๊กไฟหลุดหมด โอ้ย ครับ ก็ ประมาณประมาณนี้ก่อนครับสำหรับ อี พี ที่สองของเกมผีๆน่ากลัวน่ากลัว Visage บน PlayStation สี่ นะครับ ก็ยังไงติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ยังไงฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ คลิปอื่นๆของลุงหนูด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ โอ้ย ลุงหนูตกใจกลัวครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ดูซี่น่ากลัวจริงๆเลย <laughs> บ๊ายบายครับ